สวัสดีค่ะ น้องใบตองจะมาส่งการบ้านคุณครูเดียแล้วนะคะต
กอไก่อะลูก
กอากา
เอา
ตออาตา นออานา ยออายา ขอ
ฝอ
สออาสา ยออายา กออากา สออาสา ตออาตา นออานา
ทอ
ทอ
ทออาทา
ทออาทา
ยอยักษ์ก็ลูก
ยออายาทายา
รออาลา
ลออาลา
คอ
ขออาคา
ลาคา
ลาคา
สออาสา
สออาสาลออาลาสาลา ตออาตามออามาตามา
มอ
มออามา
หอ
สออาสา
หอ หอ
หออาหา
มาหา
มาหา
ดอ
ดออาดา
รออาลา
ลออาลา
ดารา
ดาลา
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยออียี
ยออียี
ยีมเอกยี่
ยีมีเอกยี่
สออีสิ
สออีสี่
สิบบอสิบ
สิสิบบาสิบ
อเอดอเอ็ด
อเออเอ
ดอเมตะคูเอ็ด
ดอไม่ตะคูเด็ด
เอ็ดอ่ายี่สิบสองไทย
ยี่สิบสองไทย
ยออียี
ยออี
ยีมเอกยี่
ยีมีเอกยี่
สออีบอสิบ
สออีบอสิบ
สอองอสอง
สอองอสอง
ยี่สิบสามไทย
ยี่สิบสามไทย
ยออียี
ยออียี
ยีมเอกยี่
ยีมีเอกยี่
สออีสิ
สออีสี่
สิบบอสิบ
สิบ
บอสิบ
สิบบาสิบ
สออามอสาม
สออามอสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสี่ไทย
สี่ไทย
ยอ
ยออี
ยีมเอก
ยอยีไม่เอกยี่
สออี
สออีสี่สิบบาสิบ
สออี
สี่สิบเอกสี่
ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบห้าไทย
สี่ ในไอ
ยออียี ยีมเอกยี่
ยียี่
สออีบอสิบ
ไอสี่สิบ
หออาไม่โทห้า
ห้า ห้าห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า U M B R R E L L A umbrella ร่ม V A N แวนรถตู้
แค่นั้นแล้วลูก จบแล้ว สามหน้าแล้ว